สบายดีเ้อพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีุสุทุกคนมาจากหน้าไม่ไหมนะพี่น้องถายากันเ่อนบ่ีไปเก็บใบขี้เล็กนะพี่น้องขัาขี้เล็กอ่อนสบายดีเลยพี่น้องหัวเห็ดนี่ เดี๋ยวกาเมื่อนี้สิผ้าบอบี้ไปไหนนักไปซื้อของวันเกิดคู้จอยเนาะเมื่อนี้จะได้เป็นแวะสขกินเสียบเอ็นสิไื้อเสียบเอ็นเห็บอีกินเหนียบเนห็นยนบอีเนาะยบอเนอักท่วสงแห่งส่งโควิดนอกนี้กางาเมื่ออยู่

ปเห็นหอดไปเอูเจาเอามดกูกบอแมงออยากหายเลยเยอะไรร้ายด้วบ๊อบบี้เเอาใคเอามาไปกบพวนี้พี่น้องขีเล็กมีแต่หยอดกำงามเนาะเนือว่าเมาน่ใบขี่เล็กขี่เล็กันาดได้เนเ่กันอยน้ยทก็ยู้กี่็กยิล้ เดินายเขานิยมออมเส้นังเส้นังควายพี่น้องดรวยว่าหมูฟูไปเก็บตัวนะนี่นี่เห็นไหมพี่น้องเด็กวิญญาณเดินไล่เติมเดินตกลองทำมันนี่โบเอสดิหนอมันเป็นตอสีเล็กเนาะตอกุ๊กขี้เล็กเก่าเขาจะห่านเลยกับต้งเหมือนผมมีคนเก็บเขาได้ช่วยโอกาสมาเก็บซะ มึงคเก็บก uh, ่อนนอ่มึงแคเก็บก่อนป้ามแต่งงามๆแนี้เนาะบาบิีเนาะจะขึ้นปุเก็บลยตันาะซือื้อเาะือนนี่มันหนัือเบ็ดพี่้องเอ็นก๊กก๊กอันนี้ยืนนีไล้ยืนแก้นี้ยี่เราน่อนตัมันจะิมีขึ้นกันเห็นไหมพี่น้องเนาะิมลขึ้นกันแต่แต่ละเขตขึ้นกันบางเขตมันจะสิบมีโอ้แดเนาะเร็ตมึงดำมึงอีดด

เดี๋ยวิวกตายเลยละครับเต้นลูกศิษเดี๋ยวพึ่งไปหาถไ่ปลูกศิษย์ไ่อามาเพาได้ำนี่ปุ๊บมาแรงมกเฮยกแต่าบุ้ยวาในกองเาชื่อว่าแม่เนะเนี่ยอันนี้เนาะว่าบอกว่าแวงนะว่าเอจริงิงไหมแว่ ไอ้แก mm, wow. ่ Anh, mm. ูยิ One, ่งแหวนเพาว่ามันจัะกมัเยตมอนี ỏ, ่ก้ขาหันาณได้ปาพี่น้องจะเป็นไรคุณได้ดีที่สุดทบ่มาเอาไปอ้อมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางนั้นใบกีเล็กอ้อมกีเล็กคนหยงนนี่ กามากได้อมกี่ได้คนนเงแตมนออมเสร็หันก็สรมันสีใบอันนี้มันสีขมเนาะสำหรับคนเ่เคยกินนะมันขมด้ยใบีขม่อยดับอันใช่ไอ้เจี้ยงแังจากเ้าเด็ดไปนึ่งประมาณทินึ่งสองผนี่ปุ่มซื้อมาอีกแล้ว ไปหางมาด้วยจะกนะินชาดิเนาะสิงพันกีบลชันกินบจบสิบเซนแ้าเซนนะแปะเซอเซนเซนสองพันแม่ตัวแ้งขนาดนาั้น

ไอ้โมติไปอยากกินก็บกเก็ส์ามพี่น้องเลยอันได้อยากไปตรงเทศ

ได้ดอกสาวดอนสาวได้ดอกขาวมื้อนได้มาด้าวเดี๋ยวกะให้ได้สิเฮาเก็บมานี่ว่า่ได้ ปวดอาจจะใบมันพวดออกเบาไปพูดันเนียเบาก็ถือเกตอันนี้พวดไม่ด่งใ่ไหมเด็กกสุก